วันนี้เราได้จักรยานจากร้าน Bike Sure นะฮะมาให้เราลอง spin test นะฮะ spin test ก็เป็น Twitter นะฮะ นี่นะฮะ Twitter Thunder นะฮะ เป็นคาร์บอนนะคันนี้นะฮะ ซ่อนสายนะไม่มีสายเลยนะ Twitter นะ ดิสเบรกนะฮะคันนู้นเป็น Pinelli นะฮะ Pinelli สีแดงนะฮะ คันนี้ฟรีดีนะฮะ
ล้อยังมีนี่อยู่เลย ดอก แต่ว่าฟิเต็ด
ดอกยางใช่ไหม
มีดอก
ฟรีคันนี้ฟรีลั่นๆนะฮะ ปั่นดีนะเราไม่เคยปั่นทวิตเตอร์เลยนะแบรนด์นี้นะ
แต่
ไม่เคยปั่นนะฮะเราเคยปั่นแต่ของยุโรปกับอเมริกานะ
ไม่เคย
มาเจอนี้นะโหหลงรักเลยอะ
เบาด้วย
เบาหวิวเลย
เป็นหมดเลย
ดิสเบรกด้วย อ่ะนี่ก็ Pinelli นะฮะ
แน่น
แน่นเนาะ อันนี้เป็นสนามเล็กนะฮะสบายๆถ้าเกิดใครมีจักรยานมาแล้วอยากมา test ได้ก่อนนะ มา test สนามนี้ได้เลยนะฮะ เนาะร่มรื่นด้วยเนาะ ไม่ต้องเข้าสนามใหญ่นะบางคนเฮ้ยจะเข้าสนามใหญ่ไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยลองมาสนามเล็กก่อนก็ได้เนาะมา set up รถมาอะไรก่อนให้เรียบร้อยนะฮะมาลอง test ก่อนได้จะปั่นสักสามสี่รอบก็ได้นะกิโลครึ่งเองรอบหนึ่งนะฮะ สองรอบก็สามโลเหมือนกันนะฮะ สามรอบก็สี่โลครึ่งนะ
ไปใหญ่
สิบรอบก็สามสิบเอ่อสิบห้าโลเหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่เล่นๆนะแล้วร่มรื่นด้วยนะ มีจุดพักสามจุดเลยนะฮะที่นี่
ลวก
นะ ตอนเย็นคนเยอะนะ
คนมาวิ่ง
ใช่คนมาวิ่งคนมาอะไรเยอะแยะเลย อ่านี่นะมีคนเขาก็มา warm กันนะฮะ บี เอ็ม ซี นะของเมื่อกี้นี่ก็ บี เอ็ม ซี บี เอ็ม ซี ที่ของยุโรปนะ feel feel ยุโรปเหมือนกันใช่จักรยาน บี เอ็ม ซี นี่นะฮะตรงนู้นคือสนามใหญ่นะฮะฝั่งนู้น
ใหญ่จริงๆ
อ่ะหมู่บ้านนู้นนะฮะ Bike Sure ที่เห็นนั่นน่ะอยู่หมู่บ้านนู้นนะสินธรอ่อนนุชนะที่เห็นหลังคาอยู่ตรงนู้นนะใกล้ๆแค่นี้เอง ใครปั่นแล้วจะเอารถไปเซ็ตได้เลยนะฮะ สะดวกสะดวกสบายนะฮะ เดี๋ยวเข้าตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็ได้เฟยล้มๆนี่ตรงนี้ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนกันตรงนี้นะ อ่า อืม อ่า เอ้ย
อันนี้มันจะโครงมันจะตรง
ฮะ
โครงมันจะตรงมันได้
อ๋ออันนี้จะจะโค้งลง
อันนี้มันจะหน้ามันกดลงไปอีก
หน้ากดลงใช่ไหม หน้าหน้าจะ
แล้วหน้าเดียวกันมั้ย
ลาบอ่าแต่อันเนี้ยมัน
มันจะเงียบ
มันระดับเดียวกันอันนี้จะเฉียงลงเป็นเสือหมอบจริงๆเฟรมโค้งด้วยนะข้างหลังเนี่ย เป็นแอโร่ด้วยนะโค้ง ไป ช่วยลดแรงกดไป ตอนกดมันจะพุ่งไงโค้งๆเนี่ย
มันจะยิ่งเบา
โอ้โหนะ
ๆอ่าต่างกันเลยฮะ
ขึ้นแล้วรู้เลยว่าต่างกันใช่ไหม
หน้ามันจะ ต่างกัน เออ ลอง
ฮะ
ถ้าขับไม่แข็งนี่ล้มเลย
ใช่ไหม
เพราะว่ามันจะเบาหน่อย
หน้าเบาขึ้นเลยใช่ไหม
เออเนี่ยขยับ
อันนี้จะหนักหน่อย เพราะเป็นคาร์บอนไงมันจะเบา ถือว่าทำรถออกมาได้ดีนะ ได้ดีมาก เทียบเท่าระดับสากลเลยนะ คือแบรนด์เขาก็โอเคอยู่แล้วนะมี ส่งไปแข่งเยอะเหมือนกันนะ ก็ไปแข่งในรายการใหญ่ๆก็มีนะ พายุใช่ไหมวิกเตอร์
ทวิตเตอร์ไป อันนี้ต้องก้มเยอะหน่อย
ฮะมันต้องก้มหน่อยฮะสำหรับคนที่ชอบก้มเนาะชอบหมอบ
เพราะว่า มัน ลงไปอ่ะมัน
อือฮึ
เดี๋ยวหน้าหน้าไว
เสียงเพราะดีนะ ไปกดอีกสักรอบไป
เออฟังเสียง
อ่ะกดเลยสักรอบไป ไม่ต้องเร็วมากแต่ว่าเอาแบบ กดแบบ feel แบบ ค่อยๆปั่น กดไปเลย เดี๋ยวพ่อตามเอง ค่อยเปลี่ยนเกียร์นะได้รอบก่อนปั่นได้รอบแล้วเปลี่ยนเกียร์ไปเรื่อย แต่ปั่นไปมันก็ชินนะปั่นไปสักพักเนี่ย
ใช่ แต่คันคันเนี้ยมันเบาเลย
ถ้า ถ้าถ้าเปลี่ยนเลยอ่ะมันจะไม่ชินใช่ไหมแต่ถ้าปั่นไปสักพักมันเริ่มชินแล้วใช่ไหมหน้ามันก็โอเคแล้วใช่ไหม
ใช่
เปลี่ยนมาแรกๆหน้ามันจะไว
ไวมาก แบบว่าหันไว
ปั่นไปสักพักมันจะชินไง
ใช่
อ่ะเดี๋ยวจอดที่พักนี้นะ โอ้คันนี้เงียบมากเลยนะ เงียบสนิทเลยอ่ะ
อืม
ไม่มีเสียงแบบแน่นมาก ไม่มีเสียงหลวมอะไรเลยนะ
ใช่
อ่ะจอดพักตรงนี้นะ เดี๋ยวพาชมวิวตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มีที่หยอดน้ำด้วยนะมีห้องน้ำ อ่า เป็นไง โอเคนะ ถ้าให้เลือกสองคันนี้เอาคันไหน
อ๋อคันนี้
อ่านะ
เบา
ตอนนี้มันเฟรมคาร์บอนไงชอบคันนี้ใช่ไหม
แต่ต้องหน้าก็ต้องขับบ่อยๆเลย
เบาจริงเบาจริง
ขับบ่อยๆให้มันชิน
คันนู้นตอนยกรู้สึกเลยว่าหนักขึ้นนะแต่ว่าเป็นเฟรมอลูแต่ว่าความหนักของมันอ่ะจริงๆมันก็ประมาณสิบกว่าอันนี้มันตกเบากว่าสิบประมาณแปดใช่ไหมเจ็ดถึงแปดเนาะ
น่าจะเบาใช่ อืม
ประมาณนี้แหละเนาะ เพราะว่ามันเป็นคาร์บอน ถือว่าเบามากเบาเบาในระดับที่
เบาเลย
จักรยานพับเราเรียงไม่ได้เลยนะ
โอ้
เจ็ดถึงแปดโล
อันนั้นมันเป็นอะไรเป็น
อ่าอันนั้นเป็นอลู
รู
อลูขนาดจักรยานพับเราร้อยยี่สิบยังหนักเป็นสิบเลยนะสิบสี่สิบห้าโล
อันนั้นอันนั้นอันนั้นหนากว่านี้ได้มั้ง
ใช่ใช่อันนี้บางมากนะ
อันนั้นทุกอย่างเป็นอลูหมดเลย
นะนะ เป็นคาร์บอนหมดเลยนะ
เบา
ยกเว้นล้อนะอันนี้ล้อเป็นอลูถ้าเป็นล้อคาร์บอนจะเบากว่านี้นะ
โอ้โห
โอ้ถ้าเป็นล้อคาร์บอนนี้ยิ่งเบาเลยนะจะบอกให้
ระวังล้ม
นะโอเคไม่ไม่ล้มหรอกเขาแหมเขาปั่นกันเนาะคือเขาชินไงบอกถึงบอกอันนี้สิบสอง
เบา
speed เลยนะคันนี้ เนาะหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยนะฮะได้รถคาร์บอน สภาพเหมือนใหม่เลยนะฮะกึ่งผมว่าเรียกได้ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
ใหม่มากนะแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะแล้วก็เกียร์สิบสอง speed แล้วเทียบเท่ากับชิมาโน่ไอ อุนเทก้าเลยสิบสอง speed
ตัวใหญ่เลย
นะตัวใหญ่เลย เนาะ อุนเตก้าหรือไม่ก็ดูละเอียดเลยสิบสอง speed นะ หนึ่งศูนย์ห้าตัวใหม่เลยอันนี้จะเป็นคาลิตนะอันนี้เป็นชิมาโน่คาลิตนะฮะแปด speed เนาะจะเป็นอันนี้จะเป็นเหมือนเสือหมอบเริ่มต้นเนาะแต่ว่าจะได้ของใหม่
ใช่
คันนี้คือของใหม่เลยก็คือป้ายแดง
ป้ายแดง
หมื่นสองพันเก้าร้อย เนาะหมื่นสองพันเก้าร้อยคันนู้นจะเป็นหมื่นแปดพันแปดร้อยแต่ได้คาร์บอนมือสอง เนาะสำหรับเด็กๆนักศึกษานะฮะมาดูได้ถ้าเกิดใครที่อยากได้ตัวเริ่มต้นเนาะนักศึกษา ที่คุณพ่อคุณแม่เนาะอยากให้ลูกมาออกกำลังกายสายปั่นเนี่ยสามารถมาดูได้นะหมื่นกว่าบาทเองนะ ได้ชุดอุปกรณ์เนาะปกติถ้าตีบ่งตีแบดในไม้แบดนะชุดหนึ่งก็เป็นหมื่นเหมือนกันเนาะ เตะบอลชุดบอลอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็สนามเนาะไปเช่าสนามอันนี้ฟรีนะที่นี่มาปั่นที่นี่ฟรีทุกอย่าง
มีจักรยาน
นะมาดูได้นะฮะหลายชัวร์คือถ้าเกิดเช่าจักรยานเขาเนี่ยเสือหมอบตกคันละเกือบพัน เนาะสิบครั้งก็หมื่นแล้ว เนาะ อันนี้คือของเราเองนะฮะปั่นที่ไหนก็ได้เนาะมาปั่นที่นี่นะฮะฟรีทุกอย่าง
ใช่
นะทั้งทาง Snap นะฮะแล้วก็เข้าสนามใหญ่ได้เลย เนาะ โอเคนะฮะสนใจเดี๋ยวผมจะปักรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะฮะ ร้าน Bike Sure นะฮะอยู่ที่สุวรรณภูมินี่มีแผนที่ location ให้หมดเลยนะใครที่มาปั่นที่นี่แล้วอยากให้ไปดูรถใหม่ไปเปลี่ยนรถไป turn รถหรือให้เขา service ให้นะได้หมดเลยนะทุกอย่างนะ นี่นะฮะ อ่า